อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ทักทายสวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ที่กำลังดูคลิปนี้กันทุกคนนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราได้ทำการทดสอบการอ่านและการเขียนในวิชาภาษาไทยกันไปแล้ว วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในวิชาภาษาไทย โดยเราจะใช้หนังสือภาษาพาที โดยในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนฝึกอ่านประโยคและเขียนลงในสมุดนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ เตรียมหนังสือภาษาพาทีกันพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ เตรียมหนังสือภาษาพาทีพร้อมกันแล้วเนี่ย ให้เด็กๆทุกคนเปิดหนังสือในหน้าที่ สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านพร้อมๆกันค่ะ เรามาฝึกอ่านประโยคพร้อมๆกันนะคะ บรรทัดที่หนึ่งค่ะ แม่ไก่ออกไข่ แม่ไก่ออกไข่ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา ภูผาและน้ำใสหัวเราะดังลั่น ภูผาและน้ำใสหัวเราะดังลั่น น้ำใสป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบก น้ำใสป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบก ใบโบกชูงวง แต่ใบบัวแกว่งหาง ใบโบกชูงวง แต่ใบบัวแกว่งหาง เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน ประโยคที่คุณครูให้นักเรียนฝึกอ่านไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากนี้นะคะให้นักเรียนทุกคนฝึกอ่านประโยคที่คุณครูได้อ่านเป็นตัวอย่างให้นักเรียนฟังเมื่อสักครู่ เมื่ออ่านแล้วเมื่อฝึกแล้วนะคะ เมื่อฝึกอ่านแล้วเนี่ยให้นักเรียนทุกคนเนี่ยอัดคลิปวิดีโอการอ่านส่งมาให้คุณครูนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนทุกคนอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครู หลังจากที่นักเรียนอัดคลิปวิดีโอฝึกอ่านประโยคส่งมาให้คุณครูแล้ว ให้นักเรียนเนี่ยนะคะ เขียนประโยคดังกล่าวลงไปในสมุดนะคะ ประโยคที่นักเรียนฝึกอ่านเมื่อกี้เลยค่ะ ในหน้าที่ สิบสาม เมื่อกี้นะคะ เขียนลงไปในสมุดนะคะ สรุปแล้ววันนี้นักเรียนจะมีงานอยู่สองชิ้น ชิ้นแรกก็คือฝึกอ่านประโยคพร้อมกับอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครู ชิ้นที่สองก็คือให้นักเรียนเขียนประโยคดังกล่าวลงในสมุดแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูค่ะ สำหรับงานในวันนี้นะคะ มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ในรายวิชาอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ วันนี้หนูมีงานอยู่สองชิ้น ชิ้นที่หนึ่งอ่านพร้อมกับอัดคลิป ชิ้นที่สองก็คือให้เขียนลงไปในสมุด คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนจะทำการบ้านกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ